สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิพามาเที่ยวไอ้เบิ่ง บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ไอ้เพิ่นอยู่แบบใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ ตื่นขึ้นมายามเช้าก็ว่าสิพา แวะเบิ่ง เพิ่นสาวหลอกเพิ่นนั่นเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันค่ะว่า ชีวิตอีสานบ้านเฮามันเป็นจั่งใดแบบ ไปอยู่เมืองนอกโดนแบบว่า มาพ้อชีวิตเก่าเก่าก็ คิดอยากให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ พวกที่เพิ่นอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันค่ะ
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศบ้านบ้าน มื้อนี้madam mem sweden มา สารคามดินดำน้ำซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าได้กินข้าวแน่แล้วแม่นบ่ ฮะกินข้าวแน่แล้วแม่นบ่
อันนี้มาบอกเพิ่นสาวหลอกพี่น้องโดดๆจะเห็นเพียเด้อนี่เจ้าเห็นบ่นี่สาวหลอกสาวหลอกสาวหลอกอีหลีเด้อนี่ บ่แม่นหลอกสาวเด้สาวหลอก นี่ค่ะให้เบิ่งใกล้ๆนี่ สาวหลอก เห็นบ่ โอ้สาวหลอกสาวหลอกพี่น้อง สาวหลอกคักๆ นี่ล่ะ ผู้ใดย่างไปว่าหัน ลูกชายเจ้า ลูกอีคุณน่ะ มันคือไก่เถอะวะ ไก่เถอะวะพี่น้อง โอ้สาวหลอก ใช้ตัวใดหยิบได้
นั่นล่ะตัวตัวเดียว
ตัวจะสิบ่
อืม
นี่พี่น้องเบิ่งนี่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 ดักแด้เขาเจ้าเอิ้นดักแด้ เอามาแกะสู่กิน นี่เห็นบ่ นี่ดักแด้ นี่เราเพิ่นสาวหลอกพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บ โดนโดนเห็นเทียพี่น้องโดนโดนเห็นเทีย บ้านเฮาบ่ใครมีเหรอเด้เนาะแม่ใหญ่เนา
บ่
อืมบ่ใครมีแล้ว หุ่นเพิ่นนางสาวอยู่ไวๆอยู่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดนี่พี่น้อง วิถีชีวิต สมัยแตะกอนตะแกพ่อแม่พาเป็นเนาะ สมัยซุมื้อเฮ็ดบ่เป็นแล้วมีแต่ผู้เฒ่ารุ่นเก่าเพิ่นเฮ็ด อันนี้ไหม
อืม
นี่แหละเขาเจ้าเอาไปตำสินตำแพร่พี่น้องงามค่ะ
งามบ่ อืม
ไหมงามค่ะอันนี้ไหมน้อยแม่นบ่นี่
ไหมเลย
ไหมเลยบ่
อืม
แต่ว่าไหมใหญ่เอาออกแล้วแม่นบ่
ไหมไงบ่ได้เอาออกเลยร่วมกันเลย
คืออยู่น้ำกัน
อืม
ร่วมกันไปเลยก็เลยเอิ้นไหมเลย
อืม
โอ้นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเลย
ไหมสาวเลย อืม มัน
ไหมเลยพะนะ
ยามนี่มันสาวเลยเอามันจะงาม
นั่นนี่เพิ่นเอาไปใส่เถอะพี่น้อง อันนั้นฟักหลอก อันเพิ่นก็ เพิ่นก็ใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง เอาใส่กันเฮ็ดเลยไปเลยเฮ็ดอันเส้นน้อยๆไปเลย มันสิเป็นใส่อันเส้นกลางเด้เนาะ
เออ มันเป็นกลางเหรอ
มันสิเป็นไหมเส้นกลางแหมมันบ่แม่นไหมน้อยบ่แม่นไหมใหญ่มันเป็นไหมเลย
มันเอาต้องเรียกบอกอีกวันเพิ่นเอาออก
ยังก่อ
อันนี้สาวไปเรื่อยกันไหมเรื่อย
ให้เพิ่นฟังแหน่มันเป็นจั่งใดก่อ
ไป
นี่ล่ะเว้าในนี่ล่ะ
เอาไว้ได้บนพันทับธรณีบ่ไว้อยู่ซื่อ
เออ ขันสาวไปเลยเป็นไหมเลย
เออ
ขันบ่เอาไหมใหญ่ออก
ขึ้นไม่น้อย
เอาไม้น้อยก็ต้องลืบก่อน
เอาไหมน้อยต้องลืบก่อนแม่นบ่
เริ่มมูเหลียงออกก่อน
เออ ลืบเอาอัน เปียกนอกมันออกก่อน จะค่อยมาเปียกใน
เออบัดนี้อันใดมันงามกว่ากันบัดนี้
ไม้น้อย
ไหมน้อยงามกว่าไหมเลยแม่นบ่
เออมันเส้นมันเส้นน้อยนะเอิ้นน้อยน้อย
เออแต่ว่าไม้เหนียวได้หลายกว่าไม้น้อยเพราะว่าเขาไม่ได้ออกเดี๋ยว
อืม แต่ว่าอันตำสินก็งามคือเก่าแม่นบ่
เออ น้ำเก่า
โอ้จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อบาดนี้ วิถีไทบ้านบ้านเฮา
อยู่ใส่จังหูใส่อย่างนี้
นี่ล่ะค่ะเบิ่งเอา
ทางบ้านบ่ก็มีทางบ้านมีบ่ ฮะ
ฮะ
ทางบ้านมีบ่
นี่ประเทศนอกนะ
มีจั่งไหนข้อยก็คนบ้านนี้ตัว
กันยังว่าแหละ
นะพี่น้องผักสายบัวยกขึ้นเบิ่งดูพูดน่ะ ป๊าด
เอาไปไม่ไงนั่นแน่นั่นน่ะ
ผักสายบัวสิบบาทพะนะพี่น้องเอ้ยมาซื้อนำกันเด้
แม่แม่ไม่แต่แค่กับแค่
อ เบิ่ง กับข้าวสิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยแต่อย่าหัวบ่
แค่นั้นแค่นี้ลง
พูดน่ะนั่งต้องมองแตงแมงอยู่ <laughs>
นี่อยู่ท่านแถวนี้ของ
แต่คือบ่ยอมอันนี้ทำแอม โอ้ยยำปากยัง
ฮะ
อืม
ลูก
อีหยังแกงหยังนั่นแกงหยังนั่น
แกงแม่ละงามค่ะแกงแม่ละงามกับสมเขียค่ะกับสมพักค่ะ
แกงแมงละง่ำ
เพิ่นน่ะผู้เว้าให้เจ้าเจ้าเห็นบ่
แกงแมงละง่ำ
เออ
กับสมผัก
ผู้เว้าให้เจ้าเจ้าเห็นบ่พุ่น
กับผักคะน้าค่ะ
ผักพี่น้องว่าจังไดก่อนแม่ค่ะ
เขาไม่ได้ว่าหยัง
แม่ค่ะซะติพุ่นน่ะผู้เว้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ผู้ใดล่ะโอ้
ผู้น่ะผู้เว้าให้เจ้าอ่ะ
ปอบกินคนเลยเบิ่งสิบบาท
ข่อยว่าแม่ใหญ่นี่แล้ว
อะไรกูก็เป็นผู้เว้าตัวเนาะ
มัก ตำสายบัวสำหรับแม่ใหญ่เจ้านั่นน่ะ
ใช่นี่นี่นิชาบุญโจมค่ะนิชาบุญโจมค่ะไม่ใช่แหม่ม
พบกี่ทางก่อนก่อน
นิชาบุญโจมนะ
นี่ค่ะ
อาถามมาทางที่เลย
คะเนี่ยไหว อันนั้นน้องหมอค่ะ อันนี้นิชาบุญโจมนะคะเนี่ย
เอาอันนั้นคือมาจังสัน
อ่า
ว่าจังไดก่อนเว้าดู <laughs>
อย่าเพิ่งให้
จุดสวนร่วมบ้านน้องแขมาเตี้ย จุดสวนร่วม ยามเช้ายามแลงเตี้ย <laughs> พุ่นแล้วอยู่ไปทั่วทีบทั่วแดนละสิบบาทพี่น้องเอ้ยอ้อมบ้าน สิบบาทสิบบาท อย่าไปแง่พ่อแล้วพ่อแล้ว เบิ่งอยู่ อืมเขาเบิ่งอยู่
ถ้าแปลงก็แจ้งเอง
เบิ่งอันเพิ่นทำโหกตำสาดพี่น้อง เออ บ้านเฮา
นี่บ่
ผู้ผัวตำผู้เมียอั่น เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อ
สอด
สอด อันนี้พ่อใบ กับแม่สี
จะได้รถสิกลับตอนไหนนี่
จักหน่อยนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้นพี่น้อง
ไปเบิ่งทางหลังเคยเห็น โอ้มาเบิ่งลาย อ๋อ
ผู้หนึ่งสอด
เอาลายสารลายงามบ่
ลายงามบ่เพิ่นว่า งามค่ะ เอาสอด สอดพี่น้อง โอ้สุดยอดชีวิตวิถีบ้านเฮาเนาะ
อืมจังซี่ละ เฮ็ดใส่
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังนี่พ่อ
ผือผือหรือต้นกก
บ่แม่นไหลติ
ต้นกก ภาษาไทยภาษาไทยเอิ้นต้นกกต้นสาเตียนะ
ต้นกก ต้น เออ
บ้านเฮาเอิ้นผือ
พากันไปเอามาแต่ไสนี่
น้องกระเทียมเฮานี่
น้องกระเทียม
บ้านหนองกระเทียม
อืม
เขาเจ้าบ่แพงบ่
บ่
บ่
น้องหลวงบ้านเฮา
น้องสาธารณะ
เตี้ย
น้อง สาธารณะบ้านเฮา
น้องกระเทียมเตี้ย
อืม
ย่างลัดไปหน้าเขาเอียน อิหยังไรวันตะกี้แม่เนาะแม่นบ่
ตะกี้มัน เออตะกี้ย่างลัดไปนี่ละ
แม่นเฮาก็ย่างไปนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ก็ขี่รถ
เดี๋ยวนี้มันถนนมันดีก็ขี่รถไปเอา
มีถนนดีก็ขี่รถ
รถใหญ่ไปได้ติ
ก็ได้อยู่
ได้เบิด
หม้องใดวะ พอจำบ่ได้เด้บ้านหนองกระเทียม
โอ้น่ะ
โอ้ยบ้านแม่ใหญ่น้อยแม่ใหญ่ผัวตะกี้นะจำบ่ได้
บ้านเขาอีนิวเนาะ
อืม
แม่น
เป็น
เขาอยู่นิ้วอีหมึกนั่นน่ะ
นี่มันตัวอีมันได้อะฝรั่งมันเฮ็ดบ้านหลังซอยไง
อีหมึกอีนิ้วนั่นล่ะ
เออก็อยู่นำข่อยนั่นล่ะ
ที่ คือว่ามันสิมา
อีหมึกกับข่อยก็อยู่นำกันล่ะจักจะมาสิมาบ่มาหมึกมึงฟังเด้อเพิ่นเว้าพื้นมึงหมึก
ว่า <laughs> ว่าสิมาบ้านว่าย่านโควิด
เออมันย้านโควิด ข่อยเลยบอกมันอยู่หั่นล่ะมึงกูหนีมาก่อนเหรอยายหนีมาก่อนซั่นดอก
อืม มันมันจำได้ได้แต่ว่าได้เห็นมันนี่มันจำได้เลยบ่จำมันบ่ได้
อืม อืม เขาเจ้าตำหกพี่น้อง
ตื่นยามมื้อเช้ามาต้มยาสู่พี่น้องกินพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันค่ะ
นกกระจอกเล่นดินทรายเคยเห็นบ่พี่น้อง เป็นขี้ดินทรายทวนๆอยู่ น่ารักพี่น้อง
เขาอีก
สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะก่อน
อ่ะเร็ว หวัดดีเร็วเร็ว ทุนน่ะป้าแม่มไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่หวัดดีเออ โอ้
มามา
พูดไปกินน้ำป้าแม่มไป
มามาสวัสดีค่ะ
ไปเร็วเร็วก็พูดไปหวัดดีป้าแม่มกินเลย ไปแม่ คือว่าไหวแต่กูเฮ็ดบ่ได้
ขอกิน
อันก็พาเลาะเบิ่งเที่ยวเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ เดี๋ยวพ้อหยังดีดี ชีวิตอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวก็สิพา ถ่ายทอดมาให้เบิ่งอีกจักเที่ยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ